สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง พอดีผม นี่พี่น้อง หาทายเก็บกุ้งเก็บซิ่วเท่านี้แหละพอดีมาเจอ ผู้ลังคน บางคนอาจจะรู้จัก หรือว่าบางคนอาจจะไม่อยากรู้จัก หรือว่าบางคนอยากรู้จัก เด็กคนนี้พี่น้อง ลูกสาวเนี่ยนะพี่น้อง น่าจะเป็นฤดูกาลที่3แล้วนะ ถ้าพี่น้องเห็นหลายคนอาจสิเดาได้หรืออาจสิเดาบ่ได้ก็บ่จักครับพี่น้องโปรดติดตามว่าเป็นผู้ใดพี่น้องเนาะ แต้มแต้ม ผู้ใดเนาะ ให้เห็นสนิทพ่อเห็นสันผากพ่อ คลิปนี้ฝากไว้สนิทบ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะรายงานตัวหน่อยชื่อน้องอะไร
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหยกปภาดานะคะ
หยกประภาดา
แม่นค่ะ มาจากยโสธรค่ะ
ถ้าพี่น้องจำได้ หยกประภาดาเป็น ที่เขาซาเขาเรียกเองอยู่ฤดูกาลที่เท่าไหร่ละ
ฤดูกาลที่3ค่ะ
นาน ถ้าเขาซาก็คือ
เข้าปีที่ 3
New Gen เนาะ New Gen Dancer เนาะตอนนั้นเนาะแมันบ่
ตอนที่ว่าปลาซิวบ่คะ
แม่นแก๊งปลาซิวแก๊งที่ว่าตอนแรกๆที่พวกเองมารวมกันใช่ไหม
แม่น
ไล่ตั้งแต่โน้นน่ะมีพวก
ตั้งแต่ปีแรกเนาะค่ะ
ที่ว่าเหมือนมาใหม่ๆมาบุกเบิกไอของส่วนที่เป็น New Gen Dance นะจะมีพวกแก๊งปลาซิวอ่าวดังๆช่วงนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีพวกต้นหลิวพวกไอ้ยกยกน้อย
ยกน้อยแม่นค่ะจะมียกปิยพร
แล้วก็ มีจีย่องจีย้อนเป็นว่าตอนนั้นสมัยนั้นนะ
แม่นค่ะเอื้อยจียอน พลอย เอื้อยแต๋มพี่แต๋มแม่นค่ะ
ไอ้พงไอ้พลอยไอ้แต้ม
พี่แต๋ม
แล้วใครอีก ที่เลยเอ่ยมานี่ยังอยู่กันครบอยู่เลย ลงกับบางส่วนคือจีย้อนไอ้ยกเห็นบ่ยกหน่อย
แม่นค่ะ
แล้วก็
แต่ว่าพี่แต๋มยังอยู่อยู่
ช่วงหนึ่งเอง พี่น้องกันนะที่ได้สืบทราบหู้เนาะน้องก็สู่ชีวิตที่ได้เนาะตอนนั้นเป็นบอกับแม่เนาะ
แม่นค่ะ มาปีแรกพักอยู่หมู่เก่านะคะ บ่ได้พักอยู่นี่นำหมู่
ยาง
แม่นค่ะย่างมาซ้อมเต้น
ยางเนี่ยอันนั้นเนี่ย
พากันย่างแต่5 โมงแลง ย่างตั้งแต่หมู่เก่านะคะ ก็ย่างเป็นกลุ่มมา ก็นำเบียร์นำ หมู่ที่สนิทก็นำกันนี่ล่ะค่ะที่
แตงโมกับไปร้านแล้ว
แม่นค่ะ แตงโมก็ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วบ้านนี้เจ้าของคืออยู่นะ
ก็ มาปีแรกก็บ่คิดว่าสิ
แมน
นี่นะคะ ตอนแรกไห้ ไห้อีหลีนะคะ ไห้ดู๋แรง
ไปถือฝนแห้งจังเป็นบ่
แม่นค่ะ ออกงานฤดูกาล
ขึ้นกรุงเทพ
ออก ตอน อั่น งานแรกไหมค่ะ ฝนเลย
แมน
พัดลมก็คอหัก <laughs> พัดลมคอหัก
เออ
แต่ว่าพอดีได้พี่แท็กเตอร์กับพี่โอนะคะ เพิ่นเป็น เขาเอิ้นหยังพ้อ พี่เลี้ยงบ่
เออ
เพิ่นก็บอกก็สอนนะคะ มื้อนั้นก็ส้นรองเท้าก็หักนะคะ
เออ
ก็ได้ยืมไผล่ะหนูจำบ่ได้
ช่วงนั้นก็มีคนไปก่อนมัวคือจีย้อนครับ
ฝนก็ตก
ตูนห่านไปวันตอนนั้น
2อาทิตย์ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ
2-3 อาทิตย์ไปกรุงเทพมา
ประมาณ 2 อาทิตย์
ตูนห่านแล้วทีนี้เอง ก็บัดนี้พ่อแม่มาหูจักกันอีเลียเหรอทางไหนส่วนเองเปิดช่องเนาะมีช่องใช่ไหม
แม่นค่ะ ตอนแรกก็รู้จักทางของพ่ออะค่ะ
แมนกับบางส่วนหูจักหลายอยู่ผมก็ตามไทย
คนรู้จัก แม่น เพิ่นก็ว่าตามมาจากช่องพ่อตุ้ย มาคอมเมนต์นะคะ
โน่นนี่นั่น
ตอนแรกแรกที่เปิด
แมน
YouTube เลยนะคะ
เออ
ก็บ่คิดว่าสิมีคนรู้จัก
แล้วบาดนี้ปีแรกก็เองเจอเยอะเลยใช่ไหมเจอสารพัดสารเพบ่เนาะความกดดัน
ดีใจ หลายค่ะหลาย
ใจถอดแน่เนาะสารพัดแม่นบ่
อุ๊ย ดู๋แรงค่ะ ดู๋
เคยคิดว่าสิลงก็มีแม่นบ่
มันมีช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นหนูป่วย
เออหนักแฮง
หนูเป็นโควิดแหม
อืม
เข้าโรงบาลตอน
ที่เองหายไป
ต้นปีใหม่แหมค่ะเขาเจ้านึกว่าลงแล้ว
แม่น แม่น
แต่ว่าบ่ได้ลงนะคะ กลับมา
อืม
จ่อยแรงตอนนั้น โอ๊ย จ่อยแรงนะคะเป็นโควิด
จอยดีแล้ว
ที่จริงก็จ่อยอยู่แล้ว บัดนี้เข้าโรงบาลเมื่อยแรงนะคะ เหมือนหนูย้านหนูบ่ยัง แต่ว่ารักษาตัวแล้วแล้วก็กลับมาสู้ใหม่นะคะ
ก็ โชคดีคือหนึ่งยกมีพ่อแม่ที่เพิ่นคอย support ก็มีเนาะ
แม่นแม่นค่ะขอบคุณค่ะ
มีพ่อที่ให้กำลังใจเนาะเบื้องหลังเนาะพ่อพี่อีกคนหนึ่งก็หลายๆคนอยู่เนาะส่วนหนึ่งเนาะให้กำลังใจแม่นบ่
แม่น หลายคนค่ะหลายคน แม่นค่ะ
ส่วนหนึ่งที่อยู่ได้
แม่นค่ะเพิ่น
ส่วนหนึ่งก็ว่าสิลงอีหลีเนาะ
มีค่ะ มีค่ะ
เป็นจั่งใด
เพราะว่าเคยสิลงญ้อนสุขภาพนำ เป็นคนบ่แข็งแรงนะคะ
แม่น อืม
แต่บัดนี้พอที่ว่ากลับไปอยู่บ้านแหมค่ะ
อืม
บ่สำบายน่ะ ได้ไปพักฟื้นอยู่บ้าน มันรู้สึกว่ามันเหงาปกติก็เฮ็ดงานคุมื้อเนาะพ่อ
อืม บ่คิดว่าเองสิกลับมาเดะนี่
แต่บ่
เองกลับมาตกใจตอนนั้นเนาะพ่อก็ถ่ายอยู่วงหนึ่งเอ้ากลับมาว่าซั่นไอ้หยกว่าเป็นจั่งใดคือกลับมาเว้าให้ฟังเว้าให้ฟังดู
เขาเจ้าว่าแม่น กลับมา ถ้ากลับไปบ้านมันเป็นเหงาเหงาแหมค่ะมันเป็นเหงาเหงา
เหงาแม่นบ่เงียบเลยแม่นบ่
มันเป็นจั่งใดคือจั่งเราออกงานคุมื้อแล้วบัดพ้อเทิงเวทีจั่งซี้
อืม
เต้นเทิงเวที เห็น
เออ
คนมาเบิ่งหน้าเวที เพิ่นมาให้กำลังใจจั่งซี้แหมค่ะ
มีคนรู้จักเนาะโน่นนี่นั่น
แม่นค่ะแม่น แล้วพอมีคนให้กำลังใจหลายหลายมัน หนูก็เป็นคนหนึ่งเดะที่มักเวลาคนให้กำลังใจหลายหลาย
เออ
แม่นค่ะ มันก็รู้สึกดี
มีโพสต์ตัดพ้อเดะล่ะโสดนั่นมีเดะล่ะโพสต์โน่นนี่นั่นอยู่เดะล่ะ
ตอนใด
มีแล้วบัดนี้ ผ่านไปประมาณ3ฤดูกาลแล้วแม่นบ่ฤดูกาลน่ะล่าสุดนี่ก็ ตัวออกงานทุกวันเลยใช่ไหม
แม่นค่ะ ฤดูกาลที่แล้ว
พี่น้องครับ
งานถี่แรงนะคะ
ยกประภาดาเนี่ยเต้นตัวเองเต้นแถวไหนตอนนั้น แถวสองแน่บ่
แถวสองค่ะ ที่จริงเต้นข้างพี่จียอน
เออ
เต้นแถวสองค่ะ บ่มีพื้นฐานอิหยังเลยก็ไหลไปนำพี่เพิ่น
เออ
แล้วพอพี่จียอน
ไปยังไงไปไหน เองคิดยังไงกลับมาแล้วเองคิดยังไงเองมีวิธียังไงเองคืออยู่ได้คืออยู่มันได้บางเทื่ออาจจะเป็นแนวทางของคนมาเพิ่งมาเด้บางคนเพิ่งมาก็ไปอาลาดก็มีเด้เออเองมีวิธียังไงคิดยังไงของเองที่คืออยู่ได้เอ้า
ความคิดความคิดนำค่ะ ความคิด ที่จริงปีแรกมามีแต่คิดว่าเราสิเฮ็ดได้บ่ มีแต่ตั้งคำถามอย่างเดียวแหมค่ะ
เออ เออ
สิเฮ็ดได้บ่ คือเมื่อยแท้ มีแต่เว้าคำลบลบแหมพ่อ
เออ
มันเมื่อยมันท้อมันก็
เออ
หนูเคยดิ่งเดะ เคยดิ่งแล้วมันก็อันนี้เลย
อืม
แล้วเว้านำแม่
เออ
แม่ก็เลยว่าถ้ากลับมาสิเฮ็ดอิหยัง นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอยู่นำแม่สองคน
แม่น
อีหล่าก็ต้องเป็นคนหาเงิน
แม่น
หนูต้องเป็นคนหาเงิน
อืม
แล้วก็ ให้ส่งให้แม่นำ เวลาเงินออกจั่งซี้ก็ให้แม่ตลอดนะคะ
อืม แม่นบ่ตัวเองเอาไว้ใช้บางส่วนแค่นั้นเอง
แม่น แม่นค่ะ แม่น ให้แม่ตลอด
แล้วส่งทั้งหมดเลย
บ่เบิดค่ะ แต่ว่าส่งไว้ใช้นำ
อืมแล้วก็ไว้ส่วนหนึ่งนั่นแหละก็ส่งที่เหลือให้แม่เบิด
แม่นค่ะ ก็ส่งครึ่งหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
ครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลย
อืม
แม่ครึ่งหนึ่ง
อะจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเจ้าของถึงอยู่ได้เอ้า
อีหล่าครึ่งหนึ่ง
เฮ็ดจั่งใดคิดจั่งใดเอ้า
พี่พี่เพิ่นบอกเพิ่นสอนนำค่ะว่า
อืม
เพิ่นก็บอกก็สอนความคิดก็เริ่มเปลี่ยน แรกๆก็คิดแต่ลบๆว่าคือเมื่อยคือท้อแท้ แล้วพออยู่ไปอยู่มาหมู่ก็เริ่มหลายขึ้นนะคะ แล้วบาดเริ่มมีคนรู้จัก พ่อแม่ FC เพิ่นก็ให้กำลังใจ ความคิดก็เริ่มเปลี่ยน จากที่แนมว่าเออคือเมื่อยแท้ ต่อมาก็เริ่มเออคือม่วนแท้
แม่นบ่ต้องคิด
มันม่วนมันม่วนค่ะ มันม่วนหลังๆมาเริ่มม่วน เอาฝนตก
เออแต่ว่าฝนตกเลยพี่น้องเออตก
นะคะ
เองคิดว่าให้มันม่วนบ่
แม่นค่ะแม่น
มีงานมีเงิน
แม่นค่ะ
ช่วงปีการมีงานทุกวันเลยเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
เมื่อยบ่
แล้วเมื่อยแต่ก็ม่วนค่ะ
บ่
ถ้ามื้อใดที่บ่มีงานมันก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันบ่มีเงิน
เออ
แม่นเห็นเงินแฮงม่วนเก่าค่ะ
ก็เลยอยู่ได้
แม่นค่ะอยู่ได้ค่ะอยู่ได้
หนึ่งล่ะมีหมู่มีพวกนำได้เพื่อนที่ดีนำเนาะ
แม่นค่ะ
ได้ครูบาอาจารย์ครูเพิ่นแนะนำที่ดีนำแม่นบ่
แม่นค่ะหมู่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเฮ็ดให้อยู่ต่อได้นะคะ
เกือบตัวเสน่ห์มันมีช่วงเคว้งเนี่ยเนาะช่วงเคว้งเคว้งคว้างเนาะช่วงแบบ
มีค่ะตอนนั้น
มีทุกคน
หมู่ลงไอดินก็ลงพี่แซมก็ลงนะคะ ตอนนั้น
เนาะแม่น
ยูกิตอนแรกยูกิเลยหมู่สนิทคนแรกคือยูกินะคะลงแม่น
แม่นบ่ อ๋อยูกิ
ลงก็โอ๊ยตายคืออยู่ได้แต่ก็บอกน้ำหมู่น้ำพวกหมู่พวกก็หลายอยู่ค่ะพี่ๆเพิ่นก็หลายเพิ่นก็บอกก็สอนหลายนะคะ
บ่แล้วฤดูกาลนี้ล่ะรู้สึกว่าเรามีประสบการณ์ขึ้นแล้วเนาะ
แม่น
แต่ก่อนเขาบ่จักหยังจักสิเฮ็ดหยังมันบ่จักสิเฮ็ดจังไดก่อนเนาะ
ปีแรกรู้สึกว่าซาแห้งโดนแห้งแต่พอปีที่สองรู้สึกว่าอ้าวมันคือไวเนี่ยตอนนี้เขาปีที่สามแล้วนะคะ
แม่นบ่ ก็บ่ได้ตื่นบ่ได้หยังแล้วก็โอเคแล้วพร้อมแล้ว
ก็ตื่นเต้นคือเก่าค่ะ
เอาเป็นหยังคือตื่น
ตื่นเวทีค่ะ
สิตื่นนี่หยังเจ้าของก็เป็นรุ่นเหมือนเป็นรุ่นพี่แล้วบัดนี้เป็นก็เป็นรุ่นพี่ขึ้นในอีกระดับหนึ่ง
ก็ได้สอนน้อง
แม่น
น้องเต้นนะคะ
ถ้าเดียวฤดูกาลที่สามเลย
บางคนก็บ่ทันมีพื้นฐานในการเต้นก็ได้ไปสอนเพิ่นนะคะ
ได้บอกได้หยังกันอยู่เนาะ
บอกค่ะบอกค่ะ
บางคนก็มาแวบๆก็ไป
แม่นค่ะ
มันเป็นวัฏจักร
ก็สอนเต้นกลับไปค่ะ
มันเป็นวัฏจักร
แม่นค่ะ
ถ้าใจสู้ก็อยู่ใจไม่สู้ก็นั่นแหละแค่นั้นเอง มันมีสำนีเนาะบ่ได้คิดหยังหลายเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ มาแรกๆก็อาจสิ
ก็เข้าใจอยู่ว่าผู้ใดมาใหม่ก็เข้าใจความรู้สึกเนาะเพราะว่าเราเจอมาแม่นบ่
เข้าใจ ฮู้เพราะว่าโอ้ยมาปีแรกแฮงยางยางมาเต้นค่ะยางกลับพร้อม
แฮง โน่นนี่นั่นเนาะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่นี่บัดนี้
พวกเองเองพักอยู่นี่เลยบ่
แม่นค่ะ ตอนนี้เด็กพักอยู่ในห้องนี้แล้ว
โอ้ยก็ย่างไปจะได้ติบ่กี่ก้าว
แม่นค่ะน้อยเดียว แต่ปีแรกย่างลบไป
คือเข้าใจความรู้สึกของคนที่มาใหม่ใช่ไหม
แม่นค่ะเข้าใจ
ว่า จะเป็นยังไง
เข้าใจ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงคืออยู่ที่ใจเท่านั้นบ่
แม่นค่ะ
เราสู้กันนั้นบ่
ใจอันดับแรกเลยหนูคิดว่าใจอันดับแรก
แม่นบ่ใจในนั้นเนาะถ้าใจประมาณก็คืออยู่บ่ได้เนาะ
กับเงินนำค่ะ
นี่แหละ
แม่นอันนี้คือตัวแปรอันนี้คือตัวแปร
ตัวสำคัญเลยแหละเอาบอกสำคัญเลยคือมีงานมีเงินทุกวันเพราะว่า
ใช่ แม่นค่ะแม่น
วงหนึ่งคือมีงานแทบทุกวันเลยเนาะ
ถ้ามื้อใดบ่มีงานเนี่ยก็สิแบบเออแปลก
ได้ยินข่าวว่าเต้นจนลอยปีกายนี่
ๆโอ้ย
ทุกวันน่ะดิ
เมื่อยค่ะ เมื่อยหลายจนไข้
แม่นบ่
แต่ว่าลางเทื่อก็ได้ลงไปแทนพี่ๆแถวหน้าก็
อ้าวคือดีแท้
แม่นค่ะ
อันที่ไข่แต่บ่แม่นว่าเต้นเมื่อยเด้อพี่น้องกุยสุดเจ้าของครับ
แม่นค่ะบ่ได้ซักจักเทื่อ
<laughs> ใช่ไหมพจน์
ใช่ครับ
สุดบ่ซักจักเทื่อนะ ตากอยู่ค่ะ
อันนี้มาพร้อมๆกันไหมเนี่ยกับพจน์นี่กับพี่พจน์
พร้อมกันครับ
พร้อมกัน
3 ปีแล้วใช่ไหม
แม่นค่ะพร้อมกันค่ะ
หนักใช่ไหมเนี่ยสุดยอดเลย เอาจังไดกะ ตอนนี้ฝากติดตามได้ช่องทางไหนตอนนี้
อ๋อเฮ็ด YouTube นะคะพี่น้องคะฝากช่องทางการติดช่องทาง YouTube อีหลานะคะหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆ FC นะคะ ติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ
ลงดูๆนะ
ค่ะ
อย่าเอ็ดปลาสันซ่องกันยกประภาดาลำพังไหน
ลำเพลินลำเพลินค่ะไม่ลำพังนะคะ
นี่แหละอ๋อก็เหมือนกันใช่ไหมก็พจน์ก็น่าจะคิดเหมือนกันเลยเนาะตอนแรกก็คิดท้อคิดหยังแมันบ่
ครับ
พอหลังจากนั้นก็คือต้องเงินเนาะแล้วก็สู้แม่นบ่ส่วนมากใครที่จะอยู่นี่คือต้องใจเราสู้ก่อนใช่ไหม
ต้องมักนำ
ต้องมักแม่นบ่
มักน้ำหอม
น่ะพี่น้องฟังไว้เด้อผู้ลางคนมาบางเทื่อมันก็บ่ได้ปูด้วยดอกกุหลาบบ่ได้คิดว่า
แม่นแม่น
เจ้าของสิคิดว่าสิมาแบบมาม่วนมาหยังแน่มาคิดว่าตอนอันดับแรกคือต้องใจเขาก่อนเนาะแล้วก็
ทำงานทั้งคืนแล้วยามกลางเว็นต้องพักผ่อนให้
มีงานมีเงินแน่นอนแหละเงินแต่งานมีทุกวันอยู่แล้วบัดนี้
แม่น
บ่แม่นว่าคิดว่าสิมาเอาม่วนเอากาบนะพี่น้องบ่แม่นเด้บางอย่างคือมันก็ไม่ทุกอย่างไม่ได้ปูด้วยกุหลาบเนาะ
ตั้งใจอีหลีนะคะ
นี่ฝากเป็นกำลังใจให้นี่ครับสู้กันเนาะเอ้าคลิปนี้ฝากไว้สนิทบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามหยกประภาดาลำเพลิน Official
แม่นค่ะ
จะลงบ้างไม่ลงบ้างพี่น้องแล้วแต่
ก็ดูให้หน่อยนะคะ ฝากให้เบิ่งให้นำไปด้วยค่ะ
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ